ฐานะของ คนรักฟุตบอล เราเชื่อเสมอว่า ฟุตบอลมันสอนชีวิตได้ครับ มันทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้นได้จริงๆ
ครับขอเรียนเชิญท่านคณะวิทยากรนะครับ
ทำยังไงทำให้เราได้ อยู่กับฟุตบอลแล้วมันเลี้ยงชีพของเราได้ มันก็เลย มีภาพของการเป็น สื่อมวลชนเข้ามาณเวลาตรงนั้นเนี่ย บ้านเราเริ่มมีกระแสของฟุตบอลต่างประเทศเยอะขึ้น หลายๆสื่ออย่างเช่นสยามสปอร์ตที่มีหนังสือพิมพ์สยามกีฬาสตาร์ซ็อกเกอร์ ยุคนี้อาจจะ น้องๆอาจจะงงอยู่ อะไรไหมเห็นบอกว่าเป็นอะไรนะ ไออะไรนะ
อืม
ไปเล่นบอลที่อเมริกา
ใช่ครับนักเตะอเมริกาอยู่ไทยไม่ค่อยรุ่งครับ <laughs> ไม่พูดเล่นครับก็ต้องเกริ่นอย่างเงี้ยนะครับว่าคือผมก็ไม่ได้เล่นบอลที่ไทยครับแบบไม่เคยซ้อมเลยผมไม่เคยซ้อมเลยครับแล้วก็
เออ อืม
ไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังด้วยซ้ำครับ
อืม
แต่ก็ผมก็ชอบในกีฬาฟุตบอลนะครับก็เล่นกับเพื่อนตอนกลางวันอะไรมาเนี่ยพักเที่ยงอะไรมาเนี่ยแบบบอลกลางวันนะครับ
อืม อืม
แล้วทีนี้ผมก็ไปอเมริกาใช่ไหมครับคือผมตีแบดครับใช่ผมเป็นนักกีฬาแบด
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วผมก็แต่คืออเมริกาเขาไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องแบดเท่าไหร่ครับผม
ครับ
ใช่แล้วผมก็เลยกีฬาที่ผมแบบชอบแล้วก็อยากมีส่วนร่วมกับเพื่อนฝรั่งอะไรมาเนี่ยครับก็คือน่าจะเป็น
อืม
soccer ครับผมก็เลย
อืม
เลือกเล่น soccer แล้วก็
อืม
ซ้อมแล้วก็อะไรพวกเนี้ยครับใช่ครับก็แล้วก็มีความสุขครับก็สนุก
อือฮึ เป็นไงบ้างอะหมายว่าบอลที่อเมริกากับบอลที่บ้านเรา
คือผมรู้สึกว่าบอลบ้านเราครับพวกทักษะพวก basic อะไรพวกเนี้ยครับดีกว่าครับแต่ ความมีวินัยของเขาอะครับนักบอลอเมริกาความมีวินัยของเขาเขาจะแบบมีวินัยสูงครับผม
เออเออเอออ่า อ่า เออ
ใช่เขาจะแบบ
ทั้งที่เป็นเด็กแบบรุ่นมัธยมนี้ใช่ไหม
ฝึกซ้อม ใช่ครับใช่ครับเขาจะแบบมีวินัยสูงเขาจะใช่ครับใช่ครับมุมมองแล้วก็เหมือนแบบสมมุติแบบตัวเองอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบทำให้สุดเป้าหมายไปเลยครับผมเขาก็จะเหมือนแบบมีเป้าหมายของตัวเอง
อ่า ทัศนคติมุมมองอืม อืม อืมซึ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ผมมีพรสวรรค์ครับก็เลยน่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงด้วยครับผม
เออ เฮ้ยทำไมเพื่อนๆหัวเราะวะ
เฮ้ยผมพูดจริงครับ ใช่ก็
ทีมของโรงเรียนที่อเมริกา
ใช่ครับติดทีมของโรงเรียนแล้วก็ได้เล่นตัวจริงครับ
อ๋อ แล้วเราไปเพราะว่าอะไรครับไปย้ายไปอยู่นู่นหรือว่า
อ๋อไม่ครับผมไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเฉยๆไปเอาแบบพวกวัฒนธรรมประสบการณ์ภาษาอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อโอเค อาๆๆๆ
แล้วก็ผมก็อยากแบบเข้าร่วมกิจกรรมอะไรให้มันได้เยอะที่สุด
อาๆไปอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ครับก็เลย 10เดือนใช่ครับผมก็
10 โอเคเออก็หนึ่งปีการศึกษา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้น ตอนนี้กลับมาอยู่มอะไรครับ
กลับมาอยู่ม6แล้วครับตอนนี้
ก็ยังเตะบอลให้กับทาง
ก็ยังเตะบอลอ๋อโรงเรียนไม่ได้เตะแล้วครับใช่ครับเตะบอลกลาง
อ่า อ่า ทำไมอ่ะพรสวรรค์เราไม่ถึง
ใช่ครับเด็กไทยพรสวรรค์ดีเกิน
ใช้พรสวรรค์หมดแล้วที่นู่น
ใช่ครับใช้พรสวรรค์หมดแล้ว
จ๋า
ใช่ครับ
แต่ว่ายังรักฟุตบอลอยู่
รักครับรัก
อืม
รักชอบฟุตบอล
แล้วถ้าคุณไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเราทำไงอ่ะ
ผมก็อยากจะ ตอนนี้ก็น่าจะต้องเรียนก่อนครับส่วนเป้าหมายของผมก็อยากเป็นพวกนักธุรกิจอะไรมาเนี้ยครับแล้วก็แบบ
อืม อืม
อะไรเกี่ยวกับระหว่างประเทศประมาณนี้ใช่ครับใช่ครับน่าจะเป็นใช่ครับ
ไปซื้อทีมฟุตบอล อย่างนี้เหรอ
รวยจ้า
FSG ใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
<laughs> จริงครับ
หวังงั้นเลยเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับจริงถ้าทำได้นะถ้าทำได้
อยากจะมีอยากจะเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลสักทีมหนึ่งในลีกของยุโรปอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
กูด้วย
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
หมายความว่าเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ก็จะถูกซื้อตัวไปอยู่ทีมนั้น
ไม่เป็นสตาฟโค้ชอะไรเป็นสตาฟโค้ชเบื้องหลังครับเบื้องหลัง
<laughs> โอ้โหฝันใหญ่มากนะ
ใช่ฝันใหญ่ครับฝันใหญ่
เออ ทำได้ไหมคิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ก็ ผมก็เชื่อว่าความพยายามถ้าสมมติเรามีความพยายามที่มากพอ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สามารถทำได้ครับ
อืม
ใช่ครับ ถ้าเรามีเรียกว่าที่พี่พูดนะครับเหมือนแบบ
โอ้โหพี่พูดเยอะซะด้วย
ความ <laughs> แรงกดดันเปลี่ยนเป็นความพยายามใช่ครับผมจะจำคำนี้ไว้ได้ผมชอบคำนี้มากๆเลย
<laughs> อ่า ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับ
เพราะทุกชีวิตมันโดนกดดันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมเหมือนที่พี่บอกอะเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
ใช่ครับ
ทำไมเซนเตอร์เตะตรงนั้นไม่ได้วะอะไรเงี้ยเออทำไมเปิดบอลไม่แม่นวะ
บอลลอยมาผมก็ล้มอีก
เอออะไรเงี้ยมันจะโดนตัดสินตลอดเวลา
ใช่แต่เอาตรงๆผมรู้สึกว่าแบบผมรู้มาตลอดว่าบอลอเมริกาไม่ค่อยเก่ง
มันจะ อ่า
เด็กไทยเก่งกว่า
อ่าอันนี้คือความเชื่อของเรา
ผมก็เลยคิดว่าแบบ ใช่ผมเลยคิดว่าแบบเอ้ย
อ่า
ยังไงผมก็ ยังไงผมก็แบบพอมี basic ยังไงผมก็
เฮ้ย วัดได้นะเออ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 
ยังไงผมก็วัดได้อะไรมาเนี้ยผมก็เลยแบบไม่ได้แบบเอามากดดันอะไรเยอะอะไรมาเนี้ยครับแล้วเหมือนแบบพอมันไม่กดดันแล้วมันยิ่งทำให้เราแบบเล่นออกอะไรมาเนี้ยแบบทำให้เราแบบเล่นเป็นตัวเองอะไรมาเนี้ยครับ
เออเออเออ อืม อืมอืม
ก็เลยใช่ครับก็เลยชิลเลย
อืม
ใช่
ขอบคุณมากก้องเล่นบอลเก่งนี่สาวๆกรี๊ดไหมที่นู่น
พวก
ก็บอกไป
ก็พวก
<laughs>
<laughs> เขาชอบนักบาสมากกว่า <laughs> เขาชอบนักบาสกับอเมริกันฟุตบอลมากกว่า
เออโอเคโอเคโอเคก็จริง
ชอบนักบาสกับอเมริกันฟุตบอลมากกว่าครับ
เออเออ
ใช่ครับ
อ่ะขอให้เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไปซื้อทีมฟุตบอลให้ได้นะครับ
ได้ครับ
ในลีกของยุโรปนะครับ
ได้ครับ
คุณว่าฟุตบอลมันให้อะไรชีวิตคุณบ้างอะกับวัยขนาดเนี้ย
มีความสุข
จังหวะที่เราเศร้า อะไรเงี้ยเพื่อนก็จะคอยอยู่ข้างเราตอนม.3เราก็จับกลุ่มเพื่อนกันเองนั่นแหละ
อืม
ว่ามีแค่พวกเรา
ได้ความสัมพันธ์ที่ดีเป็
ใช่
ใช่ครับ
นเพื่อนกัน
ใช่เพราะว่าตรงนี้ก็เนี่ยเคยเล่นด้วยกัน
อยู่กินนอนกันมา
เล่นด้วยกัน
อืม
เก็บตัว
อืม
ใช่ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเข้ารอบได้ขนาดนั้น
อืม
คิดว่าจะตกรอบแรกไปเลย
สมมุติว่า มันไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพอะคุณจะยังไงต่อ
อืม ผมก็ คงแบบอย่างต้องหาแบบหาความรู้ไปเรื่อยๆหาความรู้ ในสิ่งที่ตัวเองชอบนอกจากฟุตบอลก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยผมสามารถเรียนได้อย่างคล่องใช่ใช่ครับแล้วพวกตัวเลขก็คงต้องแบบ
อืม เหรอชอบวิทยาศาสตร์ด้วย
หาทางในอนาคตที่ตอบโจทย์กับตัวผมเองในอนาคต
อืม
เหมือนกัน
ผมก็เรียนวิทย์มาเหมือนกันผมมีหลายทางใช่ไหมครับอย่างที่
อืม
บอกไว้เพราะว่าโตขึ้นอนาคตมันก็ยังไม่แน่นอนมันไม่สามารถที่แบบเป็นนักกีฬาได้ตลอดทั้งชีวิต
ใช่
ครับผมก็เลยต้องเรียนสายวิทย์มาด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยครับ
อืม อืม
อยากจะคิดนวัตกรรมใหม่ๆมาเพื่อปรับใช้ในฟุตบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดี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 เออเออเออ
เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบพวกเทคโนโลยีแบบก้าวหน้ามากๆเราก็เลยแบบอยากจะ
อืม
adapt ด้านของแบบตัวที่เราตัวเองถนัดแล้วก็ชอบ
อืมอืม
เข้าด้วยเหมือนกันในอนาคต
โอเคโอเค enjoy นะวันนี้นะ
ใช่มันจอย
อืม
เวลาหลายๆโดดเรียนสบาย
อย่าพูดอย่างนั้นสิเอาความจริงมาพูดเล่นสิ
เออ
เอาความจริงมาพูดเล่นสิ
โอเค
ใช่
ชีวิตก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ ยังเด็กอยู่
เพิ่งเริ่มต้นจริงๆเพิ่งเริ่มต้น
ใช่
ตอนนี้ต้องมีมหาลัยก่อน
ยังมีอะไรอีกเยอะมากครับแต่ว่านั่นแหละ อย่างที่พี่บอก ฟุตบอลมันก็ แม่งสอนชีวิตได้จริงอ่ะ หามันให้เจอ
ส่วนหนึ่งไป เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
หามันให้เจอครับ
ส่วนหนึ่งจริง
อย่างที่บอกบนเวทีแหละมันไม่สามารถเป็นนักฟุตบอลได้ทุกคนหรอกถูกป่ะหรือต่อให้เป็นได้มันก็อาจจะ ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ จงเป็น คนแพ้ที่ดีในวันที่ มันห่วย แล้วพรุ่งนี้ก็มีโอกาสใหม่ข่าวดีก็คือเหมือนทีมฟุตบอลเหมือนกันนะข่าวดีคือคุณมีโอกาสแข่งใหม่ตลอดเวลาคุณมีแมตช์ต่อไปตลอดเวลาเหมือนชีวิตทุกคน แล้วเดี๋ยวมันก็ จะมีวันที่เราชนะเอง
โอ้
ขนลุก
อุ้ยเปิดปิดแอร์ดิ
ยอด
ไป
ความคิด
ไว้เจอกันครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรารู้เสมอครับว่า ฟุตบอล มันให้อะไรกับชีวิตมากกว่าที่เราเห็นกันในเรื่องของผลลัพธ์เรื่องของการเชียร์นู่นนี่นั่นต่างๆวันนี้ก็เลยแบบถือว่ามาแลกเปลี่ยนแล้วกันครับมาแลกเปลี่ยนกับน้องๆแล้วก็ทุกคน ก็ดู enjoy หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการพูดคุยตรงนี้ให้น้องๆมีแนวทางมี ภูมิคุ้มกันแล้วกันในการใช้ชีวิตต่อไปโดยมี ฟุตบอล เดินเคียงข้างกับฟุตบอลไปในชีวิตของแต่ละคน